จะได้ บ่ฮึกโอ้ สวัสดีครับไม่ให้น้องผม ซอกับผมผู้เก่ายวนไทบ้านโคก หามันมีปลานี่ให้น้องคือเก่า หักขายกันบนต้นไม้เลยเด้อครับ จะได้ให้น้องหญิงบัดแรกไปแล้ว บ่ฮึก ปลา ต้องคือไปตุงอยู่บ่ฮึก ขาม ใส่อีกขามครับพี่น้อง อันนี้ เอาครับเก็บเสียบก่อน เราลุ้นไปนำกันครับไว้ได้ปลาบ่มันให้น้องเลย โอ้ รักจังพี่น้องเปิดกองแล้วหลงลิบลอย อันนี้ยิงซ้ำนะ หายห้างมานั่งบึดเดียวพี่น้องเลย ฟ้ามืดฝนหลงเบ็ดมาแล้วเนี่ย สะมาแล้วไปหาบ้งหลบฝนก่อนพี่น้องเลย ลงไปหาบ้งหลบฝนกันก่อน ตกแล้วพี่น้อง แข่งขึ้นแข่งขึ้นเลยนะผมว่า เอ้ยหมอยปลาก็ได้บ่ได้ปลาพี่น้องเลยหญิงบาดเดียวบ่คือฝนตกมาแล้วแวว หาบ้งหลบฝนก่อนครับ โอ้ย ใส่เหี้ยวตีมึงเนี่ย หลอกบางคนจะคักมันนี่หยุดบ่
บอกหัวหน้าว่า
นั่งหลบฝน
สองเว้นนะให้มาหาหาทางให้พ้นว่าทางมันใต้ต้นมันนะ
นั่งหลบฝนเบิ่งบรรยากาศฝนตก <laughs> ยิงป่าแล้วฝนตกเลย <laughs> นั่งหลบฝนกันก่อน
มันไม่ได้ยิงว่าผูกเข้าผูกออกแล้วพระเจ้า โดดไปโดดมาเลย
ไหน
มันว่าให้มายิงปลาก่อนมือเนี้ยก็ สงสัยเมียว่าให้ไปหางัวเนาะ ย่านงัวไอ้ห้าตัวนั่นลงย้อนสอนมานะ มันไปไล่เมื่อคืนนี้ไล่ไปทอดไหนไม่รู้ นั่งห้างกล้วยนั่งต้น
โอ้ย
เห็นล้อดูเห็นต้นกล้วยนะ
พ่อแม่พี่น้องผม กลับมาฮอดบ้านแล้วครับ ฝนตก ตั้งแต่ลบฝนก็บ่เสาตกจักเสีย บ่ได้ยิงปลาบ่ได้มีผลงานให้พี่น้องแม่พี่น้องเบิ่งคลิปเนี่ย ยิงบาดเดียวก็บ่คือครับพี่น้องแม่พี่น้องเอ้ยปลาก็ได้ คือว่าเบิ่งเอาบรรยากาศเด้อคลิปนี้ครับเนาะ ปูคุณกันยังตกข้าวจนพูนอยู่ครับพี่น้องฝนน่ะ ก็ได้ก็จะเฝ้าเบียร์กันเด้อ คลิปนี้ก็ข้อสุมาอาภัย บ่ได้มีผลงานให้ให้น้องเบิ่ง ยวนไทบ้านโคกสวัสดีครับ